อ้าวฮัลโหลสวัสดีครับทุกท่านเดี๋ยวอยู่กันในเกม Mini World เองซึ่งวันนี้ผมจะมามารีวิวอัปเดต ซึ่งอยู่ใน อัปเดตไป ศูนย์จุดห้า อืม ศูนย์จุดห้าหกจุดสามจุดหนึ่งศูนย์ นั่นเอง ซึ่งจะบอกว่าเป็นอัปเดตขั้น อัปเดตใหม่มากเลยบอกเลยว่า ตื่นเต้นมากเลย และผมจะบอกว่าตอนที่ผมเปิดมาผมว่าจะ ว่าจะให้แคปอยู่นะ แต่แต่ว่าเดี๋ยวเอาไปช่างเถอะ ท่านั้นก็ไปดูกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย Let's go ซึ่งว่าบอกว่ามี skin ใหม่ที่มันน่าตลกแน่นอน ทีนี้ที่จะบอก นี่ น้องตัวใหม่ น้องควีนซาซ่าอุ้ย โย่ yes นี่ ซึ่งจะบอกว่าควีนซาซ่านี่น่าจะเป็นตัว อยู่ในทิสตาเอ่อจะบอกว่าในตัวนี้ก็น่าจะเป็นหุ่นยนต์อะผมบอกเลย น่าจะเป็นหุ่นยนต์เนี่ย ซึ่งอยู่ในราคาที่สามร้อยยี่สิบแปดเหรียญ ซึ่งก็น่าจะแพงอยู่นะ และตัวต่อไปก็น่าจะคูณแหละ <laughs> นี่ผ้าเอ่อผ้าคาเน่ ซึ่งผมบอกว่าไอ้เกม นี่คือพระคาเน่ซึ่งอยู่เขาบอกว่าไอ้นี่ ตอนแรกผมนึกว่ามันน่าจะเป็นวัฒนธรรมหรืออะไรหรือเปล่า ไม่ใช่ มันน่าจะเป็นประเทศอะของประเทศอะไรเนี่ย อืม ดูดิ โอ้ยเป็นช้างด้วยนะ เท่ เท่จัด โอ้โห และนี่ตัวใหม่คือซึ่งบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ขายน่าจะเป็น detail ซึ่งจะชื่อ Yes Strawberry ไม่มีเงินหรือราคาอะไร โอ้ โอ้ อ่าอุ้ยแน่เลย น้องเยสสตรอเบอรี่กับ น้องผู้เชี่ยวชาญไก่งวง อ่ามันชื่ออะไรวะเนี่ยอ่าใช่ไม่เป็นไร โอ้ โอ้ดูดิ อ่าอุ้ยน่ารักดีนะไอ้นี่น่าจะเป็น ผู้เชี่ยวชาญไก่งวง มันชื่อไม่น่าจะใช่แบบนี้แน่นอน ไม่เป็นไรแต่ว่าดูดีอ่าแล้วก็มีอันใหม่มันด้วยนี่ โอ้ รถใหม่ถ้าใครจำได้ผมเคยรีวิว รีวิวแบบว่าไอ้หัวขี่หัวเนี้ยมาเยอะพอนี่ดูมันมาจริงรถจริงเนี่ยโอ้โหเท่อะชื่ออะไรวะโรลลิ่งตัวอย่างมันเป็น มันชื่ออะไร โรลลิ่งใช่ไหมล้มกดเราจะใช้งาน ที่วิทยุทางโดน โอ้โอ้ยดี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 เท่นะ แล้วก็จะมีส่วนของรถพิเศษส่วนรถพิเศษก็ไอ้นี่ ขายดีนะตอนนี้อุ้ยราคา ซื้อแพ็กเกจซื้อครบหมดเลยก็ ไม่มีอะไรมาก ก็มีตามพวกนี้ตามแบบ อ่าตามพวกกิจกรรมพวกนี้ไปแล้วก็นี่อ่า ก็ คงเพียงจบ ก็คงเพียงจบพีคลิปครั้งนี้อ้าวเร็วจังเลยใช่เร็ว เพราะว่าคลิปอันนี้ไม่ได้เยอะมากขอไปรับเป็นดิมันมีอะไร อ๋อชอบเสร็จไม่เป็นไร ก็เราคงเพียงจบเพียงคลิปเท่านี้ก็ถ้าคุณชอบเพียงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อ๋อแล้วก็อีกอย่างคือ Merry Christmas สุขสันต์วันคริสต์มาสแต่ว่ามัน มันวันที่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบห้าเลยใช่ไหมน่าใช่ใช่ไหมแล้วขอใช่ไหม อืม เลยไปได้ดีกว่านั้นเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย